สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเกมใหม่ล่าสุดเลยนะคะทุกคน มีชุดมาใหม่จ้า พี่ปอยังอัพไม่ครบนะ อันนี้คือคร่าวๆไว้ก่อนแล้วค่อยมาเก็บตกอัปเดตกันที่หลังนะเจ้ออันนี้ก็จะเป็นชุดพยาบาลเป็นเด็ก ไม่รู้มีทำไมเยอะแยะนะชุดเด็กเนี่ย จริงๆ นั่นนะดีมีทำไมเยอะแยะไปดูชุดผู้ชายผู้หญิงเขาก็จะอัปเดตมาให้ เอ้ย ลืมไปดูชุดเด็กเลยว่าเขาอัพมาเปล่าเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายอะนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมซิว่ามันมีอะไรอัพมาอีก ถ้าพี่ปอยังอัพไม่ครบ พิมพ์บอกพี่ปอด้วยนะจ๊ะไปะเดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปดูซิว่ามีอะไรเพิ่มนี่กระเป๋าทุกคนกระเป๋าถือมันมาใหม่จ้า เห็นปะมีทั้งซ้ายและขวาเลยนะ เหมือนกัน ไม่มีอะไรพิเศษ ก็แค่มีกระเป๋าเพิ่มมาแบบทำให้เราเป็นแบบว่าแต่งตัวสวยขึ้นหรือเปล่า ประมาณนั้น อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกดเกิน โอเค อันนี้เห็นปะเหมือนกันซ้ายขวา นี่ ครั้งนี้รู้สึกอัปเดตน้อยป่ะ หรือว่ายังอัปเดตไม่เต็มมาก่อน เอ้ย ชุดอันนี้ car care เนี่ยผู้หญิง เอ้ย ฉันก็ทำงานอู่ซ่อมรถได้นะเอ้ย คุณตำรวจ <laughs> เดี๋ยวมาดูอันนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นผู้ชายก่อนนะ เพราะว่ามันมีอัปเดตอันนี้มา รถมอเตอร์ไซค์บรึนบรึนบรึนนี่ มีรถมอเตอร์ไซค์มาใหม่เห็นปะ เออ ก็ดีนะ ก็ดีก็ดีสำหรับคนเล่นไม่เป็นอย่างพี่ปอ <laughs> สำหรับคนขับไม่เป็นมันก็ดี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 มา ยอมแพ้ มอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ ของเกมนี้มี2คันนะ อันนี้สีออกม่วงๆ แล้วก็จะมีสีแดง แล้วก็มีสี เอ้ย แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ของตำรวจอีกคันหนึ่งที่อยู่สถานีตำรวจนะ แล้วก็สีแดงมันจะอยู่อีกที่หนึ่ง ประมาณ3คันอะ แล้วมันมีอะไรมาเพิ่มอีกทุกคน มันมีกระเป๋า ปกติเราจะอยากวางกระเป๋าไว้บนโต๊ะ แล้วก็ หาวางไม่ได้ แล้วก็คือวางไว้ตรงนี้เลย เฮ้ย มันมีกระเป๋ามาเพิ่มอ่ะ แต่ยังไม่รู้นะว่ามีอะไรอีกหรือเปล่า พี่ปอกดเล่นประมาณเท่านี้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้บอกนะว่าอัปเดตอะไรเพิ่มเติมอ่ะ มันก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง <laughs> รู้เท่านี้ รู้เท่านี้เท่านั้น เห็นปะ ใครยังไม่ได้อัปเดตลองไปอัปดูนะจ๊ะ นี่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมจะมาบอกนะจ๊ะ โอเค ชอบอ่ะ ชอบกระเป๋าเยอะๆอ่ะทุกคน ดูดิ <laughs> ชอบมากเลยละครสั้นต้องมาแน่นอน แต่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวตามได้นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน ไปอัปเดตกันด่วนๆๆๆเลยนะ ไปแล้ว เอ้ย กระเป๋าเพียบเลย โอ้ย ละครสั้นเรื่องอะไรไม่รู้คิดไว้ก่อนแล้ว มา ไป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 